ครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับปิยะพลรถบ้านนะครับ วันนี้นำเสนอของสวยๆ งามๆรถครอบครัวนะครับ Isuzu mu 7 นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะหนังสีสันสวยงามเลย เบาะสวย ภายในสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ 7ที่นั่งนะครับ รถครอบครัวนะครับ ภายในสวยงามมากเลยครับอันนี้ สีสัน ฉูดฉาดมาก แอร์ราวนะครับ แอร์หลังมีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทุกบานนะครับพาดูรอบคันก่อนนะครับ แม็กสวยๆเลยนะครับ แม็กสวยๆยางดีสี่เส้นนะครับยางดีสี่เส้น ข้างหลัง กว้างขวางนะครับ กว้างขวาง ครับดูเลย กว้างขวางเหมาะเป็นรถ ครอบครัวนะครับ รถครอบครัว7ที่นั่งนะครับ คันนี้เป็นปี 2005 นะครับ 2005 นะครับ แต่เริ่มจดปี 50 ปี 49 นะครับ ปี 49 นะครับ จดปี 49 โฉมปี 2005 นะครับ เป็นอีซูซุเครื่อง 3.0 นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ มิวเซเว่นมีแต่เครื่อง 3,000 ทั้งนั้นนะครับ ฝนตกลบออกหน่อย ภาษี 69 นะครับ เอกสารชุดโอนครบแหลกหลังคามีให้พร้อมนะครับ แม็กสวยยางดีสีเส้นนะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ หน้าโหดมากติดตาม เที่ยวครอบครัวสบายเลยนะครับ เครื่องดีนะครับเป็นเครื่อง common rail นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องนะครับ ระบบแอร์ระบบไฟออกครบนะครับ เปิดดูห้องเครื่องนะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ แอร์ฉ่ำๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลย คันนี้ราคาผมตั้งไว้ที่นะครับ ราคาตั้งไว้ที่ 169,000 บาทนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ น็อตยังไม่แกะนะครับ ไม่แกะเลยเพจหน้าเดิมนะครับ เครื่องจะเรียบนะครับนิ่มนะครับ ไฟ power นะครับ ไอระบายมีเล็กน้อยนะครับตามสไตล์อีซูซุนะครับ ไม่ไอไม่ดันก็แต่ไม่ดันนะครับความร้อนหม้อน้ำปกตินิ่งนะครับ เกียร์อัตโนมัติครับ ราคาตั้งไว้ที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท สนใจติดต่อ 0986458138 นะครับ 0986458138 รถจอดบ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ใครที่หารถครอบครัวใช้งานนะครับ มาเลยไม่ผิดหวังนะครับ รถเจ็ดที่นั่งครอบครัว rack หลังคามีให้เรียบร้อยนะครับ ราคา 169,000 บาทนะครับ 0986458138 รถจอดบ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นติดอบตบ้านบ้านนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ